วันนี้เราได้จอยมาตัวหนึ่งครับ เป็นจอยหายากครับ จอยยี่ห้อนี้ จอยยี่ห้อ New Game New Game เป็นยี่ห้อจอยที่แบบแบบต้นๆของประเทศจีนนะครับ ผลิตจอย ที่คนนิยมใช้ที่สุดเมื่อประมาณ สองสาม ปีก่อน ตัวนี้ ก่อนที่จะมีพวกจอยยี่ห้ออื่นที่ผลิตก๊อปปี้ตามมานะครับ เราจะเห็นสังเกตเห็นว่ามันจะมีจอยราคาถูกๆจอยมือถือ ที่มันจะมีโหมดหนึ่งคือโหมด New Game เนี่ยคือมันก๊อปชิปตัวนี้ไปจากบริษัทตัวนี้นะครับ พวก iPega อะไรเงี้ยก็จะก๊อปไปนะครับ เป็นจอยหน้าตาก็เหมือนคล้ายๆทั่วไปปกติแต่ราคามันแพงกว่าเกือบเท่าหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นราคาปกติผมคงไม่ซื้อมาอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันแพงเกินสำหรับจอยมือถือ ตัวนี้ได้มาเป็นแบบค้างสต็อก ราคาก็ถูกลงนะครับ แต่ของยังข้างในเป็นแบบของใหม่อยู่ทุกอย่าง เราจะมาดูว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับ ว่าทำไมมันถึงได้แพงกว่าพวก iPega อะไรครึ่งหนึ่งเลย ตัวนี้นี่แพ็กเกจมันก็ออกมาสวยงามนะครับ เป็นแบบจอยรูปทรงจอยมือถือตัวนี้ นี่เป็นจอย MOBA จีนนะครับ คงผลิตมาเพื่อตัวนั้น แพ็กเกจออกมาดูดีเลย ในราคานี้ผมว่ามันถูกมากที่ได้มา ถึงได้ขายราคาแพง อันนี้เป็นบลูทูธ แต่มันใช้เล่นกับคอมได้นะ แต่ว่าเล่นกับคอม ชุบ นี่ข้างในก็จะเป็นแพ็กเกจของมัน ก็ดูราดีครับ มีคราบ เหลืองๆเล็กน้อย เพราะว่ามันเป็นของเก่าเก็บคลังสต็อก ครับที่บริษัทมันขายไม่ออก อยู่ในโกดัง แต่ข้างในก็จะเป็นของใหม่ดูจอยมันก็เป็นแบบ เอาออก จอยก็จะเป็นสีแบบนี้ หวานแหวว สเปคบอกว่าเป็น Family อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกระดาษ ตรงไหนที่เป็นกระดาษอาจจะมีแบบคราบ เหมือนคราบ คราบลาคราบอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นแบบคราบกระดาษเก่าอ่ะ แต่มันก็ไม่มีผลกับการใช้งานนะ แต่พวก พลาสติกปุ่มอะไรเงี้ยเป็นของใหม่ คือจับปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นของแพง เนี่ยอนาล็อกเนี่ย rate เราจอยราคาเนี้ยไม่เคยเจออนาล็อกนิ่มขนาดนี้ นิ่มมาก เอาจริงแบบ เหมือนจอยเพย์จอย Xbox จอยราคาแพงๆเลย เนี่ยอนาล็อกนี้แบบ โหนิ่ม แต่ปุ่มก็ปกติ ใช้ได้กดรับน้ำหนักได้เหมือนเดิมอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะแบบเสียบเล่นกับ มือถือแต่เราไม่รีวิวมือถือเพราะว่ามันใช้ไม่ค่อยดี มือถือใช้ได้แค่เล่น emulator อะไรปกติทั่วไป เล่นอะไรอื่นไม่ได้ แต่เราจะมาเล่นกับ คอมพิวเตอร์ตัวนี้ นี่รูปทรงมันแบบ เป็นแบบ Xbox นะจับพอดีมือ นี่ก็จะเป็นพวกคู่มืออะไรของมันอยู่ จะมีครับ เหลืองๆปกติ วิธีการใช้งานกับไอตัวคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายมากแค่เราเอาสายมันเนี่ยเสียบเข้าไปเลย เสียบไปที่จอยตัวนี้ แล้วก็เสียบไปที่คอมพิวเตอร์มันก็จะเล่นได้เลย เดี๋ยวเรามารีวิวการใช้งานกับคอมพิวเตอร์ให้ดู สัมผัสนี้แบบ คือทึ่งมากถึงรู้ว่าทำไมถึงแบบราคาแพงถึงถึงว่าแพงกว่าไอ้พวกจอยเอฟก้าจอยมือถืออะไรพวกนี้ทั่วไป เพราะคุณภาพมันแบบคนละเรื่องเลยเจออนาล็อกเข้าไปนี่งงเลย คือถ้าให้เปรียบเทียบอะอนาล็อกเท่าตัวเนี้ย เนี่ยความนิ่มเท่ากันเลย แต่ตัวเนี้ยมันจะประมาณห้าร้อยกว่าบาทห้าหกร้อย ใช้งานแบบมีสายเหมือนกันคุณภาพแน่นเหมือนกัน ไอ้ตัวเนี้ยถูกกว่า ไม่เกินสี่ร้อย แล้วคุณภาพก็แน่นนิ่มพอๆกันเลย ใครเอาไปเล่นฟีฟ่าแล้วเงี้ยโอเค เดี๋ยวมาลองใช้งานกันดู วิธีการใช้งานตัวนี้ครับก็ง่ายๆครับใช้แบบมีสาย เอาสายชาร์จ ที่เป็นสาย Data เนี่ยที่มันแถมมาครับ อันนี้แถมมาก็ยาวอยู่พอสมควรครับเสียบเข้าไปที่จอย แล้วก็เสียบกับคอมนะครับเป็นสาย ยู เอส บี ตัวนี้จะใช้งานแบบมีสายนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ นั้นแล้วก็กด เปิดก็จะมีเสียงปื๊ดสั่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าไฟมันกระพริบตึ๊ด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 อยู่ครับกด แล้วกดอันหลังสุด กดที่ปุ่มซ้ายนะครับกดค้างไว้ ขึ้นไฟสีเขียวแบบหนึ่ง มันจะขึ้นจอย Xbox มาแล้ว ก็จะติดค้างครับเป็นไฟติดค้างสองดวง มันก็จะขึ้นเป็น Driver Xbox สามศูนย์ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกับ จอย Xbox ได้เลยนะครับตัวนี้ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ ครับปุ่มก็ค่อนข้างละเอียดครับเห็นไหมว่ามันกดได้ละเอียดมากเบาหยอง ถ้าจอยในราคาสามสี่ร้อยเนี่ย หาละเอียดคำนี้ไม่มีครับยาก ถ้ามันก็ สั่นได้อะไรได้รองรับน้ำหนักได้ดีๆ ถือว่าโอเคเลยรุ่นนี้คุ้มถือว่าถ้าเกิดใครซื้อไป แล้วแบบไม่ติดแบบ หน้าที่หน้าตามันออกขวัญแบบแบบนี้ ก็จะ ถือว่าใช้งานได้ดี งั้นดูการเล่นกันนะครับ ก็ใช้งานแบบปกติเหมือนกับจอย ที่ร้านทั่วไป ก็เล่นท่าเล่นอะไรได้ครับ ใช้อนาล็อกขวาได้ ผมค้างนุ่มเลยตัวนี้ ก็ให้ดูครับว่ามันใช้งานได้แบบนี้ ถ้าให้เปรียบเทียบกับ ในรุ่นราคาเท่ากันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ที่เราขายดีนะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ ปุ่มมีไฟ ถามว่าสองตัวนี้ อันไหนดีกว่ากัน ถ้ารูปลักษณ์ภายนอกตัวนี้จะสวยกว่านะครับ แต่ข้างในอ่ะไม่ว่าจะเป็นการประกอบอนาล็อกชิปอะไรต่างๆ ตัวนี้กินขาดบอกกันเลย แค่มัน สีมันไม่ค่อยสวย อาจจะไม่ถูกใจ มันดูเป็นแบบหวานแหววเกินไป แต่อย่างอื่นตรงนั้นดีหมด ไส้ในนี่คือของคุณภาพ อย่างที่บอกว่ามันเป็นยี่ห้อที่แบบ มีชื่อ ปุ่มก็นิ่ม การบังคับอะไรดีทุกอย่าง แค่รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะไม่ค่อยโดนใจเท่านั้นเอง กับตัวนี้รูปลักษณ์ภายนอกค่อนข้างสวย มีไฟด้วย แต่พวกอนาล็อก ปุ่มกดอะไรต่างๆจะด้อยกว่าตัวนี้ ก็ลอง ตัดสินใจว่าใช้ตัวไหนก็ได้นะครับของตัวนี้ เป็นจอย เล่น fifaonline เล่นเกม Steam เล่นเกมในคอมพิวเตอร์ได้ทุกเกมนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปตั้งค่าหรือโหลดแอปอะไรทั้งสิ้น ก็จะมีสองตัวนี้ สำหรับรุ่นราคาประหยัด ราคาเท่ากัน